มาอัปเดตราคาปุ๋ยกันอีกแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกราคมนะครับเริ่มด้วยตัวยูเรียเลยตลาดยูเรียนะครับกำลังคึกคักเลยต่างประเทศเนี่ยสู้ราคากันดุเดือดมากนะครับโดยเฉพาะยักษ์ใหญ่อย่างอินเดียนะครับและบราซิลแย่งกันซื้อนะฮะที่น่าเป็นห่วงนะครับตอนนี้ของเริ่มขาดตลาดแล้วครับเพื่อนๆเพราะอิหร่านเนี่ยเขาผลิตได้น้อยลงนะครับเกือบครึ่งเลยนะฮะเนื่องจากขาดแคลนก๊าซในฤดูหนาวนะครับแถมพี่เบิ้มอย่างจีนก็ยังไม่ยอมปล่อยของออกมานะครับสรุปง่ายๆนะครับตอนนี้ราคายูเรียนะครับเป็นช่วงขาขึ้นชัดเจนครับเพื่อนๆใครที่ต้องการใช้ปุ๋ยช่วงนี้นะครับถ้าพอไหวแนะนำให้ลองหาซื้อไว้ก่อนนะครับตรุษจีนนะฮะต้องมีก่อนตรุษจีนนะครับเพราะแนวโน้มเนี่ยราคาพุ่งแน่นอนนะครับตัวต่อไปนะครับตัวที่2นะครับ18 46 0นะครับตัว18 46 0เนี่ยตัวนี้นะครับอาการหนักครับผมบอกเลยเพราะพี่จีนเนี่ยเป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยดีกว่านะครับอาจจะไม่มีของส่งออกไปจนถึงเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับพอของจากจีนหายเนี่ยนะฮะตลาดเอเชียบ้านเราเนี่ยปั่นป่วนแน่นอนครับผมบอกเลยนะฮะตอนนี้ฝั่งแอฟริกาเนี่ยก็สั่งเข้าไปอีกนะฮะทำให้ของที่หายากอยู่แล้วเนี่ยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยนะฮะคำแนะนำนะฮะปุ๋ยแดบราคายังอยู่ในระดับสูงนะครับจะขยับขึ้นไปอีกนะครับบ้านเรานี่อยู่ประมาณพันกว่าๆนะครับบางยี่ห้อ 1,400 1,500 เลยนะครับสอบหนึ่งนะฮะใครต้องการจะเอาไปทำนาเข้าสวนผลไม้วางแผนดีๆนะครับสำหรับตัว 18 46 0นะครับตัวต่อไปครับปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ0060นะครับ จริงๆแล้วของเริ่มมีแล้วนะครับตัวนี้แต่ราคายังนิ่งครับไม่ยอมลงนะฮะสถานการณ์เนี้ยถือว่าดีกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะครับเพราะเบลารุสเนี่ยเขาเริ่มกลับมาส่งออกได้มากขึ้นนะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะสต็อกในท่าเรือจีนตอนนี้นะฮะถือว่าต่ำที่สุดในรอบ5ปีนะครับหมายความว่ายังไงนะครับของมันไม่ได้ล้นตลาดเนาะนะฮะราคาก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะขยับขึ้นได้นะครับก็ตัวต่อไปนะครับตัวที่4นะครับปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ 2100นะครับ ตอนนี้นะครับคนทั่วโลกหันมาใช้ตัวนี้แทนยูเรียกันเยอะนะครับเพราะว่าคำนวณแล้วเนี่ยราคาต่อหน่วยไนโตรเจนเนี่ยมันถูกกว่านะครับแต่พอคนแห่ไปซื้อเยอะเป็นไงฮะราคาก็เริ่มขยับขึ้นอีกแล้วนะฮะตามยูเรียมาติดๆเลยนะฮะใครที่จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เพื่อลดต้นทุนก็รีบเช็คราคาจากร้านค้าใกล้บ้านด่วนเลยนะครับ สรุปนะครับวันนี้นะฮะพี่น้องได้รับฟังอัปเดตสถานการณ์นะครับเบื้องต้นของตลาดปุ๋ยนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะมันยังไม่กระทบถึงไทยนะครับเพราะมันเป็นราคาเมืองนอกนะครับสถานการณ์เมืองนอกซึ่งมันเริ่มตึงมือแล้วนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในขาขึ้นทุกตัวนะครับยูเรียเนี่ยรีบวางแผนซื้อก่อนตรุษจีนเนาะแดบของหายากและแพงนะครับต้องเช็คแหล่งซื้อดีๆนะครับส่วนแอมโมเนียมนะครับราคาขยับตามยูเรียแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะฮะการลดต้นทุนไม่ใช่แค่การหาของถูกแต่คือการใส่ปุ๋ยให้ถูกจังหวะนั่นเองนะครับถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตเรื่องปุ๋ยเทคนิคการเกษตรดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ นาดีดี.คอม ไว้นะครับ